สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์ ภาพที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้ก็คือดอก หางแย้นะครับที่ ที่สลัดนะครับจากข้างบนมานะครับ ก็ มีการหลุดร่วงไปเหลืออยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาก็เริ่ม ที่จะขึ้นเกล็ดแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ขึ้นเกล็ด เริ่มขึ้นเกล็ดแล้วนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมเพิ่มน้ำ เป็นสิบห้านาทีนะครับ อยู่ในทรงนะครับอยู่ในทรง นะครับวงน้ำไม่แคบแล้วเปิดวงน้ำได้แล้วนะครับ ผมเปิดวงน้ำไม่แคบแล้วครับอยู่ในทรง ก็เมื่อก่อนจะอยู่ประมาณนี้ทีนี้ผมก็จะตีขึ้นมาประมาณ ประมาณ ประมาณเมตรหนึ่งแล้ว วงกลมเมตรหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันเริ่มขึ้นเกล็ดแล้วนะครับเนี่ย ขึ้นเกล็ดแล้วนะใช่ไหมเนี่ยฮะ นะครับ ก็มีก็มีหลุดร่วงนะครับมีหลุดร่วงไปบ้าง นะครับนี่ฮะ เมื่อเช้าฉีดอิมิดานะครับ อิมิดา เฮกซาโคโนโซน แล้วก็น้ำตาลทางด่วน นะครับ แล้วก็เวอร์แพน สองร้อยซีซี แล้วก็อะโทนิกสองร้อยซีซี ปุ๋ยน้ำไม่ได้ไม่ได้ใส่นะครับปุ๋ยน้ำผมอยากได้เป็นเจ็ดเสมอแต่ไม่มีขายแถวนี้ไม่มีขาย นะครับทางใบก็เป็นจะอันนี้คือฉีดทางแยะนะครับบำรุงแยะก็แคลเซียมแคลเซียม โบรอนแล้วก็ เอเวอร์กรีนนะครับทางธาตุรองเอเวอร์กรีนก็คือธาตุรองนะครับ นิดหนึ่งนะครับใส่แค่ ร้อยกรัมนะครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับเพราะว่าผิวเขายังบอบบางอยู่นะครับ ผิวเขาไม่ได้ พื้นผิวเขายังเล็กอยู่นะพูดไปนะ นี่ก็เลยมาถ่ายทำให้เห็นวันนี้ อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมาก แล้วก็กลางวันร้อน ความชื้นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ครับ <laughs> ตะเนาะตะเนาะ ตะเนาะมาเซล รองสนอนะครับ สอบตบ้านพรานนะครับ นี่ฮะ ก็เริ่มขึ้นเกรดแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็มียาหางแย้ยังสดก็มีนะครับหางแย้ไหมก็มีนะครับแต่ว่า โดยองค์รวมแล้วต้องดูหางแย้ที่มันไหมอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ต้องเพิ่มน้ำนะครับ เพิ่มน้ำ ส่วนน้องที่เป็นหางแย้อ่อนนี่ก็ ก็ปล่อยนะครับเพราะว่าพี่เขาต้องการน้ำแล้วนะครับ ก็บำรุงบำรุงกัน ไปนะครับ แล้วก็มีเหยียดตีนหนูมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ไม่รู้จะติดหรือเปล่าไม่รู้เหยียดตีนหนูตัวนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับเยอะเลย นะครับก็บาง บางช่อก็สวยนะครับกลมบ้องนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ก็ติดแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องยอดด้วยนะครับ ครับดูเรื่องยอดด้วยนะครับ เมื่อวานผมให้น้ำ ไปแล้วนะครับวันนี้ จะเว้นไปอีกสัก สองวันนะครับ เดี๋ยวจะมามาดูอีกทีดูองค์ประกอบ ในเรื่องของการจัดการใบนะครับ พอดีผมจังหวะที่ผม ไม่ให้น้ำแล้วก็ใบเขาแตกมาแล้วเขาไม่ได้น้ำดูดดูดน้ำมามันก็เลยเล็ก แล้วผมก็ฉีด สี่ยี่สี่ยี่สี่นะครับเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเติมเพิ่มอีกนะครับผมจะฉีดประมาณสี่วันฉีดครั้งหนึ่งฉีดใบฉีดหางแย้ นับไปอีกสี่วันตึ๊ดตึ๊ดฉีดใบฉีดแย้อีกวันหนึ่งก็ฉีดแย้อย่างนี้ครับ จนกว่าใบชุดนี้จะเขียวเข้มนะครับ นั่นแหละถึงจะรอดพ้นวิกฤตใบการแตกใบอ่อนในระยะ นั้นๆนะครับ นะครับใบผม ก็มี แห้งๆเหี่ยวๆนะครับต้องต้องแห้งๆเหี่ยวๆนะครับ เดี๋ยวเขาได้น้ำเดี๋ยวเขาจะตีใบแบบใหญ่อลังการนะครับ นะครับช่วงนั้นก็ก็กำลังแตกนะครับแต่ว่า ผมคุมน้ำอยู่ผมก็เลยไม่ได้ให้ ในทรงก็มีต้นที่เป็นใบเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ มีใบเหลืองนะครับเพราะว่าเขาขาดน้ำเขาจะต้องดูดน้ำจากใบเนี่ยเห็นไหม นะครับใบเหลือง ใบเขาเหลืองนะครับ เพราะว่าเขาเขาต้องการน้ำมันมันก็เลยต้องดูดน้ำจากใบใบเดิมมาใช้ นะครับ เนี่ย ถ้าสังเกตจะมีใบเหลืองๆแซมไหนทีนี้ผมจะต้องขยับน้ำให้แล้วนะครับ เนี่ยต้นนี้ยังไม่ ยอดยังไม่มานะครับร้อนอากาศมันร้อนนะครับอากาศร้อนมากกลางวันเนี่ยร้อนมากๆเลย ครับต้นไม้มัน มันงง มันจะไปทางไหนมาทางไหนดีนะครับ บางทีช่วงนี้ถ้าไปเอาหญ้าออกนะครับ อาจจะเหลืองนะครับต้นไม้ นะครับ มาดูต้นนี้เนี่ยต้นที่สองแถวแถว A นะครับเริ่มที่จะขึ้นเกล็ดแล้ว นะครับอันนี้ผสมไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไร เป็นตัวคัดกรองไปนี่ฮะ พอได้ เชิดหน้าชูตาอยู่นิดนึง นะครับพวงนี้ก็ ก็มีนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มขึ้นเกล็ดแล้วนะครับนี่ฮะช่วงนี้เขาเรียกว่าขึ้นเกล็ดนะครับขึ้นเกล็ดก็เริ่มเพิ่มน้ำได้นะครับ เริ่มเพิ่มวงน้ำนะครับ ก็สาย มันแล้วแต่สายใครสายคนนั้นนะครับว่าเคยถนัดแบบไหนก็ จะเดินในในแนวนั้นนะครับ ปั้นทรงนะครับบำรุงแล้วแต่นะครับก็ เป็นวิธีที่เป็นวิธีการทำของแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับ ในสไตล์ของผมก็จะประมาณนี้ ประมาณ ว่าเออดูงานดูหน้างานว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้าง นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็สบายใจขึ้นมา อีกเปราะหนึ่งแล้วนะครับประมาณนี้ นะครับ เริ่มขึ้นเกล็ดแล้ว ใหญ่กว่านิ้วก้อยแล้ว เห็นไหมเท่าเท่านิ้วก้อย เริ่มที่จะสบายใจแล้วท่านี้ประมาณนี้ ก็ไปดูต้นอาจารย์ <laughs> ลักษณะใบไปด้วยนะเนี่ยดูใบ เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็พ่นไปสองรถ ก็ เสร็จเสร็จสิบ สิบสิบสิบสองเที่ยงพอดีนะครับเพราะว่ามี มีเพื่อนบ้านมา ยืนคุยด้วยว่าทำไมที่บ้านร่วงจังเลยดอกเยอะ ก็ไล่เท้าความไปว่าให้น้ำยังไง วงน้ำยังไงไม่จับเวลาให้เต็มที่เลย โอ้สามสี่ห้าปีแล้ว ต้นอายุมากแล้วก็ไม่เข้าใจในระบบการให้น้ำนะครับ นี่ฮะอันนี้ต้นใกล้อาจารย์นะครับอันนี้ นี่แถว A นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ รูปทรง บิดบิดบิดเบี้ยวยังไงไม่รู้ <laughs> บางทีวันวันเว้นวันวันนั้นอาจจะติด วันอาจจะผสมเองอาจจะติดธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่า ก็ยอมรับไปในประมาณหนึ่งนะครับ นะมาดูต้นอาจารย์นะครับต้นที่หกแถว A นะครับ ก็เริ่มขึ้น นี่ฮะ ในช่อนี้ เหลือแค่สองนะครับ ช่อนี้หายไปเลย แล้วก็ช่อนี้ก็ ก็บิดบิดงองอนะครับ นี่ขนาดดอกเยอะนะครับนี่ฮะ เขาคัดกรองเขาเหลือแค่นี้นะครับ อืม อันนี้ก็งอ นะครับเหลืองอเอาลองดู สองเลยก็งอ นะแล้วก็เป็น นะฮะมาดูนี่ต้นอาจารย์นะครับเนี่ย ต้นที่ดอกสวยๆราวนั้นก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ราวนั้นลงหมดเหลือสามสี่ลูกฝั่งนู้น แล้วก็ตรงนี้ก็ติดหน่อยนึงนะครับ ข้างบนก็มีพอสมควร สามสี่ นะครับ ช่อนี้ตอนนี้ก็เท่าหัวไม่ไม่มือแล้วนะครับ เจ็ดแปดลูก โอเค ประมาณนี้ ต้นนี้ให้ให้สปริงเกอร์ สองร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมินิ มินิเนี่ยมินิ แล้วลองดูว่า ว่าหนึ่งฤดูกาลถ้าผมให้หัวนี้ตลอดเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมให้เหมือนเพื่อนเลยผมให้สิบห้าก็คือสิบห้า ยี่สิบก็คือยี่สิบนะครับในหลอดน้ำเดียวกันนะครับดูว่า พัฒนาการเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะดีไม่ดีนะครับ เดี๋ยวดูหน้างานว่าเฮ้ย น้ำไม่พอต้นก็ต้องเอารีบเอามาเปลี่ยนนะครับอันนี้เดี๋ยวมาติดตามดูอีกทีหนึ่งว่า ว่าจะต้องแก้ไขยังไงนะครับในเรื่องของการให้น้ำแบบสปริงเกอร์มินินะครับ ข้อดีของเขาก็คือน้ำน้อยและเปิดได้ทั้งหมด แต่ว่าการจัดการเรื่องน้ำเราต้องมาไล่เวลาอีกทีหนึ่งว่าความชื้น ได้เท่าไหร่ยังไงเป็นรายละเอียดที่ต้องศึกษาไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในหนึ่งฤดูกาลอาจจะต้องได้เริ่มต้นทำกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับถ้าจะใช้มินิ นะครับก็ มีหัวหัวที่ใช้เดิมก็ใช้ไปก่อนนะครับ กลีบเกสรก็ยัง ตุมๆอยู่เกะกะอยู่ อ่ามาดูกระดุมโอ้โหมาดูกระดุมท่าน กระดุมติดเยอะมากเลยครับกระดุม กระดุมป่องดีมาก <laughs> โอ้ผมอยากเอาบันไดปีนดิเดี๋ยว บันไดอยู่ไหนเนาะ กระดุมปีนี้สวยมากครับกระดุม <laughs> มองไม่เห็น นี่เท่าที่ดูนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยกลมมองมองเลยครับ นี่ฮะกระดุม กระดุมติดทุกเกือบทุกลูกเลย นะครับกระดุมเกือบติดติดเกือบทุกลูกเลยนะครับเนี่ยช่อนี้ก็เห็นไหมครับ นี่ มีกี่พวงก็ติดติดทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหม นี่ฮะแต่ว่าต้องมาคัดออกอีกทีนึง โอ้ยผมชอบกระดุมมากเลยดูดิ มองเลย กลมบ้องเลยครับกลมบ้องกลมแบบ สวยอ่ะกลมออกอ้วน นะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะเนี่ย นี่เห็นไหมครับ กลมมากเท่าเท่าเริ่มเท่านิ้วก้อยแล้ว มีลูกใหญ่ไหม เนี่ยครับกระดุม เออ ผมเพิ่งมาเห็น โซนนี้เป็นเป็นพี่ นะครับเป็นพี่ก็เริ่มที่จะใหญ่แล้ว มีหลายรุ่นนิดนึง นี่ใหญ่ใหญ่กว่าหัวแม่มือแล้วนะครับ ข้างบนก็ยังมีรุ่นน้องอยู่นะครับก็มีรุ่นน้องอยู่ มีรุ่นน้องที่เป็น ดอกตูมอยู่ ดอก ดอกตูมดอกบาน ยังไม่บานก็มีมีกำลังบานก็มี โอ้เอาหลายรุ่นเลยครับ อ่ะเรามาดูต้นนี้มั่งอ่ะดูหลายๆต้น เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ นี่ฮะ กำลังเบ่งเลยกำลังคัดสรรเลยนะแล้วก็ ที่เหลือก็คือนี่ครับกอง เพราะว่ามันแตกใบอ่อนด้วยนะครับ เอามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวลา ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นที่เป็นก่อนเพื่อนนะครับเป็นไงมั่ง นะลักษณะใบก็เริ่มหยิกแล้วนะครับสี่ยี่สี่นะครับ สามวันฉีดสี่วันฉีด อ่าก็ขึ้น นี่ครับตำแหน่งลูกแฝดอยู่ตรงนี้ หายไปแล้วเหลือแค่นี้นะครับ แหมว่าจะทำสตอรี่สักหน่อยอ่า ในกิ่งนี้ก็เหลืออยู่ตรงนี้นะครับก็ ต้องทำทุเรียนพวงแล้วอย่างนี้ นะครับ ก็เริ่มต้นนี้ก็เริ่มเป็นเอ่อเท่ากับหัวแม่มือแล้วก็นิ้วก้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะได้เพิ่มน้ำเพิ่มเติมนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์มี ถ้า เห็นว่า เอาไปใช้ได้ก็บันทึกไว้ก็ดีนะครับ สุชาติสวนพูลเพชรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมทุกๆกำลังใจ ทั้งชาวต่างประเทศแล้วก็ชาวประเทศไทยเหมือนกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำสวนทุเรียนครับ พบกันคลิปใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ